เผ็ดหน่อย คนเฮามีความพอดีดอกจ้ะ มันขมตาแจ้งตาจ้างเลย สุด สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ะ มาพบมาพ้อกันในบ้านกับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ฝนตกกับพี่น้องตั้งคืนนี่ค่ะ ฝนตก ฟ้าร้องจ้ะ มันฮ้อน 3 วันดี 4 วันไข้อย่างนี้แหละจ้ะ เมืองนอกเมืองนาค่ะพี่น้องค่ะ อากาศเนาะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะจ๊ะ เมืองนอก <laughs> จ้า มื้อนี้สาวเดือนได้อีหยังล่ะคะ แต่ว่าขออภัยแสงข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่ได้ย่างปิดแล้ว คร้านลุกแล้ว วันนี้สาวเดือนได้ตับกับเนื้อเกือกตมนะจ๊ะ เกือกตมแบบนี้นะจ๊ะ เฮาก็เฮ็ดนี่แหละจ้ะ แจ่วเพี้ยแจ่วดีก็ว่าไปจ้ะ แล้วเฮาก็มาราดจั่งซี้ล่ะจ้ะ น้ำเยอะนี่คือน้ำร้อนแล้วก็ดีแช่ใส่กันนะจ๊ะเด้อ สาวเดือนหมักใส่ไว้ หมักใส่น้ำร้อน ดีกับอันน้ำร้อน ทำให้เป็นน้ำอย่างนี้จ้ะ เนื้อจะชมพูอ่องต่อง ตับก็ตับงัวน้อยค่ะพี่น้องจ้า นะจ๊ะ เกือกไปค่ะ เกือกตมอ่องลองแองแลง <laughs> ไผบ่กินก็มาบัดนี้พี่น้องจ้า ขาดไว้แล้วจ้ะ <laughs> อย่าสร้างแม่เป่าค่ะพี่น้องจ้า เอ้ย พอกินข้าวแซ่บจ้ะพี่น้อง จวดโลด ป๊าด มาแซ่บใส่พี่น้อง สุดจัด มาจ้ะ มีข้าวเหนียวด้วยจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว นี่กับก้อยกับลาบแซ่บ มาเด้อ งัวน้อยเกือกตม ตับตอนนี้ไง ผักก็แค่มะเขือ สีหอมสีลาว อันเนี้ย กัดคอสกะหล่ำ แซ่บ ขออภัยบ่กินดิบเด้อจ้ะเด้อ ครับ มันต้องซดเอาเนาะ มันได้กินน้ำ มา มะเขือมาตลาดไทย สามหน่วย ปกติได้เป็นห้าหกหน่วย ผักชี คือใบย่างไปปิดไฟข้างหลังบ่ เป็นหน้าต่างบ่ ขออภัย พยายามบังไฟ ดีจะมันตกมาห้ามผัก ฮ้อนหลาย เลยมาฮอดเฮาดำเนาะ ดำแต่ว่าแซ่บ แกงเขียวหวานเนาะ แกงเขียวหวานเอาเจาะอยู่จ้ะ ต้มไง ไปตลาดหวาน อุ่นเนื้อมา บ่ต้องท้วงว่าข้อยลืมตุ้มหูแล้วจ้ะ หูเจ็บ ถอดออกถอดเข้า ตอนนี้บวม ใส่ไม้ไว้ ย้านนางตัน อยากงามค่ะ หูสิเน่า ก็ดีมาก อร่อย เผ็ดหนักเลย คนเฮามีความพอดีดอกจ้ะ มันคมตาแจ้งตาจ้างเลย สุด ฝนตกบ่เซาอยู่ ตกรินค่ะ ตกแล้วก็หนาวจ้ะพี่น้อง กลับมาฮ้อนแหน่มื้อเก่า กัดคองามงาม ผักกาดขอต้องห่อแปะซะเนาะพี่น้องเนาะ หาแนวมาห่อแปะซะ ซอยก็บ่ขาด คือมันแซ่บ จักโดดก็โดดหลายไปเลยจ้ะ เผ็ด มักลวกพริกเขียวแบบแซ่บ หอม หวาน ค่ะ เมืองนอกมันมีเพี้ย เขาก็ดัดแปลงให้จ้ะ แล้วได้น้ำก็เอาดีไปละลายกับน้ำร้อนค่ะ มันก็จะมีน้ำแบบ เมืองนอกเขาไม่กินค่ะ กินเพี้ย เพี้ย หาอยู่หากินจ้ะ ลำบาก มันคือบ้านเฮาหรอก แล้วแป้งเหรอ มันคือบ้านเฮาที่สุด บ่ มันก็คือมีเพี้ยบ่ค่ะ แล้วก็ขั่วหลายๆ มันจะเป็นคือบางเพี้ยเห็นบ่ ดำๆ ทีนี้เนื้อมันก็จะมีเลือดไหลออกมาเห็นบ่ค่ะ มันก็สีแดง บ่ได้เฮ็ดเบิ่งง่ายๆเลยจ้ะ จะเฮ็ดน้ำจิ้มนะ <laughs> จิ้มมาราดซิ กินน้ำจิ้มหยัง เกือกตม แล้วก็เครื่องเคียงหาผักที่มันมีกลิ่นฉุนๆ สะระแหน่ ผักชี ผักหอม กับข้าว อ๋อ คลิปคือยาวดอก กินไปเว้าไป คำนี้ไปแล้ว ขนาดคลิปสั้นยังลงยาก เป็นนำเน็ตหรือเป็นนำเฟซบุ๊ก ขออนุญาตกินให้อิ่มค่ะ ไม่อิ่มก็บ่เบิดก็เอาไปขั่วคือเก่าค่ะ บ่ถิ่ม ต้นคนหาเงินค่ะ เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด แซ่บคักแซ่บแน่ว่าสิกินบ่เบิดว่าซั่น นั่งหลงนั่งเล็มจนเบิดพี่น้อง เหลือหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวๆๆ ว้าย เหลือไว้หยังตอนหนึ่ง แซ่บคักแซ่บนะ แต่ว่าผักสาวเดือนสิไปใส่ตู้ไว้เด้อจ้ะเด้อ บ่เบิดดอก <laughs> ผักแพงค่ะ ผักแพงกว่าเนื้อกับข้าวสารพุ้นเด้พี่น้อง เขาบ่ได้เว้าเล่นเด้อจ้ะ ผักไทยบ้านเรา หายากพร้อม บางชนิดก็ไม่มี บางชนิดก็มีจ้ะ มันไม่ค่อยมีตามที่เราต้องการเหมือนบ้านเราหรอกจ้า อยู่บ้านเฮาละดีที่สุดแล้วพี่น้อง มีความสุข ปลูกผักกินเอง มีความสุขเด้อจ้ะบ้านเฮานะ อยู่ดีแบบว่าพอเพียงแบบนี้แหมจ้ะ ซื้อบ้างเป็นบางครั้งบางคราว <laughs> ทีนี้ต้องซื้อทุกอย่างค่ะที่นี่ หนาวมากก็บ่มีผักปลูก ปลูกบ่ได้หนาว เอาละพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้าน สาวเดือนคำตาสวด สาวเดือนชาแนล ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนจ้า พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ